สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามผมในช่องทางของ Facebook และ YouTube Etayo Studio นะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังก่อนว่าขับรถออกไปข้างนอกนะครับผมแล้วมันเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับผมสาเหตุหนึ่งเนี่ยมาจาก ตัว สลิงนะครับผมของหัวเกียร์เนี่ย ช่วงที่เป็นบูชนะครับผมมันเสื่อมสภาพแล้วมันหลุดนะครับผม ออกไปข้างนอกเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเกียร์มันพังหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้นะก็ไล่ไปไล่มาสรุปว่าตัวบูชตัวนี้มันเสื่อมสภาพพอเสื่อมสภาพปุ๊บแล้วคราวนี้พอเราเราเข้าเกียร์แล้วมันหลุดออกมาข้างนอกพอหลุดออกมาข้างนอกเราก็ไม่สามารถจะเข้าเกียร์ได้นะครับผมก็ ตอนแรกนึกว่าจะ <laughs> เอารถลากมาแล้วนะครับผมแต่ว่า ลองวิเคราะห์ไปมาเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าอ่ามันน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าก็เลยลองถอดดูนะครับผมสรุปว่าจริงๆเป็นที่ตัวยางมันเสื่อมสภาพจริงๆนะครับผมวันนี้เราก็จะซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนนะครับผมก็จะเป็นบูชทองเหลืองกับ แหวนเกือกม้านะครับผมก็จะมีวิธีการเปลี่ยน ง่ายๆเพื่อนๆสามารถจะนำวิธีการนี้ไปประยุกต์ใช้กับรถของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมมาดูกันเลยครับว่ามีวิธีการเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ เครื่องมือที่ใช้วันนี้นะครับผมมีแค่นี้เลยนะครับผมมีครีมนะครับผมแล้วก็กล่องเครื่องมืออเนกประสงค์นะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดบล็อกนะครับผมของบอสนะครับผม แล้วก็จะมีตัวบูทกับแหวน รองนะครับผมนี่ครับมีปัญหา เข้าเกียร์แล้ว เกียร์ไม่ขยับนะครับผม อ่านี่ นะครับ ปัญหามันน่าจะเกิดจากตัวบูช ที่อยู่ภายในมันเสียนะครับผมบูช สลิงหัวเกียร์นะครับผม อันนี้เราต้องทำการ ถอดอุปกรณ์ อของตัว ที่เป็นคอนโซลนี้นะครับออกทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อที่จะเปลี่ยนบูชที่อยู่ภายในนะครับผมวิธีการถอดคอนโซลตรงกลางนะครับผมก็ให้ดึงเบรกมือขึ้นมานะครับผม อย่างแรกนะครับแล้วก็ เอาแผ่นรองตรงนี้ออกนะครับผมด้านล่าง นะครับ เอานิ้วแยกเข้าไปอย่างนี้นะครับ ดึงออกมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็หมุนหัวเกียร์ออกครับ แล้วก็เปิดตรง ที่ใส่เก็บของขึ้นนะครับผม จากนั้นเอานิ้วนะครับผมแหย่เข้าไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็งัดขึ้น อ่า แค่นี้ครับ เราค่อยๆดึงออกมา อย่างนี้เนาะอ่า อันนี้เราก็จะเห็นชุดเกียร์ นะครับผมที่อยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ จากนั้นมาเราก็ทำการ อ ถอดตัวหน้ากากตรงนี้ออกนะครับผมจะมีตัวล็อกอยู่สี่อันนะครับผม แล้วก็ด้านข้างนี้นะครับผมก็ค่อยๆงัดนะครับผมเป็นพลาสติกระวังแตก เนี่ยแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็จะออกแล้วนะครับผม แผ่นตรงนี้เอาแผ่นขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเห็นตัว สายเกียร์นะครับผมข้างในเห็นไหม นะครับผม อ่ามันหลุดออกจากเบ้านะครับผม เนี่ย เบ้าที่อยู่ตรงนี้นะตรงนี้เป็น เดือยนะครับผมสำหรับเอาตัว อ่า สลิงใส่นะครับผมพอดีสลิงมันหลุด นะครับผม ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะ ครับผมเนี่ยสายตรงนี้นะครับผม มันหลุดอยู่ข้างในนะครับ อันนี้มันก็ต้อง เปลี่ยนบูทตรงหัวนะนะครับผม ก็ต้องถอดตัวน็อตเพื่อ ยกหัวตัวนี้ออกนะครับผม หลังจากเราถอดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเห็นเดือยอยู่ตรงนี้นะ นะครับผม ตัวนี้เป็น ตัวบูทหัวเกียร์นะครับผมไอ้ดำๆที่เห็นอยู่ข้างล่างนี่ก็คือตัวยางที่อยู่ในภายในบูทหัวเกียร์นี่นะครับ อันนี้เราจะมาทำการ เอา ไอ้ บูททองเหลืองนี่นะครับผม ใส่เข้าไปในนี้แทนนะครับผม ครับพอเราใส่บูททองเหลืองเข้าไปแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผม อันนี้เราก็ต้องเอาสายสลิงตัวนี้มาเกี่ยวกับตรงหัวตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ใช้แหวนล็อก อ่าตัวนี้นะครับผม ใส่เข้าไปล็อกอีกทีป้องกันที่อ่าเวลามันเราเข้าเกียร์แล้วมันจะหลุดออกมานะฮะ นี่หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผมก็จะมี ตัวแหวนอยู่ด้านนอกนี่ล็อกนะครับผมเพื่อไม่ให้มันหลุดออกมานะ เห็นไหม อันนี้ก็แข็งแรงและน่าจะใช้กันได้อยู่ยาวๆแล้วครับผม ต่อมาเราก็จะมาทำการอ่า ประกอบตัวหัวเกียร์กลับนะครับผมหลังจากที่เราประกอบตัวหัวเกียร์เข้าไปแล้วนะครับผมลองมาทดสอบดูนะครับผมว่าจะเข้าเกียร์ได้หรือเปล่านะฮะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า ปกติแล้วเห็นไหมเข้าเกียร์ได้แล้วปกติแล้ว นะครับผม อ่านี่นะครับผม อ่า อ่าตอนนี้ก็ทำงานได้ปกตินะครับผม อันนี้เราก็จะมาประกอบทุกอย่าง กลับเข้าที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นการเสร็จสิ้นวิธีการเปลี่ยนบูชสลิงหัวเกียร์นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับผมวิธีการอ ถอด ตัวหัวเกียร์ออกมาเพื่อเปลี่ยนบูชข้างในนะครับผมซึ่งตัวเก่าเนี่ยมันเป็นยางนะครับผมตัวใหม่เนี่ย เป็นทองเหลืองซึ่งหาซื้อได้ตามช้อปปิ้งออนไลน์ก็ตัวประมาณ ห้าสิบบาทนะครับผมในชุดมันก็จะมีทั้งบูชที่เป็นทองเหลืองแล้วก็ แหวนที่เป็นแหวนเกือกม้านะครับผมวิธีการใส่ก็ง่ายๆครับสำหรับ พ่อบ้านที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องช่างเลยนะครับผมก็สามารถถอดตามวิธีที่ผมสาธิตให้ดูได้เลยนะครับแล้วก็จะค่อนข้างประหยัดเวลานะครับผมแล้วก็ง่ายมากเลยนะครับผม สำหรับการถอดเปลี่ยนตัวนี้ก็เป็นอของ TOYOTA Vigo นะครับผมแต่ผมคิดว่ารุ่นอื่นๆก็น่าจะ คล้ายๆกันนะครับผมน่าจะน่าจะคล้ายๆกันคือใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ตัวที่เป็นบูชพลาสติกเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะเสื่อมสภาพแล้วก็แตกออกมาเป็นชิ้นๆผงๆนะครับผมก็ถ้าซื้อเป็นบูชทองเหลืองเปลี่ยนเนี่ยน่าจะใช้กันได้ยาวๆอาจจะลืมไปเลยว่าตัวนี้มันจะเสียหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่ ใช้รถมานานๆแล้วนะครับผมเพราะว่า กรณีของผมเนี่ยคือวิ่งออกไปข้างนอกแล้วมันเกิดปัญหาที่ว่าจู่ๆเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับผมวิธีทางแก้ก็คือ ถอดออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็หา ตัวลวดนะครับผมเอาตัวหัวบูทตัวนี้ใส่เข้าไปที่เดิมก่อนแล้วก็ผูกเอาไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ขับรถกลับบ้านมาก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยไปหาซื้อตัวบูททองเหลืองมาเปลี่ยนนะครับผมก็จะใช้กันได้ยาวๆแต่ถ้าไปติดอยู่ข้างนอกแล้วเกิดแบบว่าขับกลับบ้านไม่ได้เนี่ยบางทีแบบเราต้อง เรียกรถลากไปหาช่างเนี่ยบางทีแบบ สามสี่พัน ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่อยู่นะครับผม ก็อันนี้เราก็เอามาทำให้ดูกันแบบง่ายๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่มีความรู้ เรื่องช่างนิดๆหน่อยๆนะไม่ได้ถึงขั้นแบบเก่งมากๆแบบงูๆปลาๆนะครับผมก็สามารถจะ เอาวิธีการนี้ไปเปลี่ยนกับรถของ ของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมก็ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้นี้ครับผมสวัสดีครับ